แสงสวยมากเลยเนาะ เอฟ ซี ดูนะฮะ อือหือ สะท้อนออกมาเป็น แสงรุ้งด้วยนะครับผมนะฮะถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ ตรงดวงอาทิตย์นะฮะแสงจะสะท้อนออกมาเป็น นะสีแดงสีเขียวสีส้มสีเหลืองนะฮะเป็นสีรุ้งเลยนะสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวพี่เสือตั้งกล้องไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะไปหยิบต้นไม้ก่อน นะแกงสี่สหายของเรานี่แหละนะชนต้นไม้ลงนะชนดอกไม้ลงนะ เตี้ยมันสวยดี
สวยมากเลย มันพอดี มันสูงเกินมันเราปลูกก็ต้องได้เอาลงหรือ
โอ้แสงจากดวงอาทิตย์งดงามจริงๆนะฮะผม โอ้ สวยจนอธิบายไม่ถูกนะครับ ต้องไปดูอีกมุมหนึ่งนะฮะจะเห็นความสวยที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ ตามเสือพาไปไปดูนะสวัสดีทุกท่านนะครับผม นะวันนี้ก็ ห้าธันวานะฮะเป็นวันหยุดราชการนะหลายท่านก็เป็น อาจจะ พักผ่อนอยู่กับบ้านแล้วนะฮะ บางท่านอาจจะมีภารกิจในหน้าที่การงานที่ มันต้องไปทำนะโดยเฉพาะท่านที่ทำมาค้าขายนะฮะ ท่านที่ทำงานตาม ห้างสรรพสินค้านะออกงานอีเวนต์นะฮะ ก็ขอให้ทำงานให้มีความสุขนะนะครับผม นะอีกแค่สามสิบสองวันเท่านั้นเนาะนะเพราะว่าวันนี้วันที่ห้าแล้วเนาะนะครับ อีกสามสิบสองวันใช่ไหมฮะจะถึงวันจัดงานฉลององค์ปู่แล้วนะก็ นะหนึ่งเดือนนะทุกคนนะประมาณหนึ่งเดือนนะครับ โอ้โหแสงสวยงามจริงๆนะครับ อือหือ สวยจนไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ นะ พี่เสือจะเอาไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่เป็นดอกๆเนี่ยนะมาเรียงกันอยู่ฝั่งนี้ให้หมด เพราะเวลาที่คนผ่านไปผ่านมารถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับมองมาที่องค์ปู่ก็จะได้สวยงามเนาะนะตามนี้ดีกว่าเนาะ ทุกคนนะครับ อืมนะครับมันจะได้ไม่สลับไปสลับมานะฮะ อืมเพราะตอนนี้มันสลับไปสลับมานะฮะระหว่างอ่าพันสูง กับพันเตี้ยนะครับ เราก็เอาเตี้ยมาอยู่ด้วยกันนะฮะที่เป็นดอกๆเนาะนะฮะ อืมแล้วไอ้สูงไปไว้ข้างหลังเนาะนะฮะ โอเคตามนี้ดีกว่าตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณสำหรับการช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผม โอ้เห็นความสวยแล้ว อืม เราจะเอาสีเหลืองนะที่ออกดอกแล้วมาเรียงกันอยู่ฝั่งนี้นะฮะ เพื่อให้คนสัญจรไปมานะมองเห็นโอ้เหลืองอร่ามไปเลย อ่ะพี่นิก ฮัลโหล Good morning สวยอะ เอฟ ซี สวยมากเลยตอนนี้ สวยงาม ตอนนี้ <laughs> เมื่อย ตอนนี้เมื่อย เอฟ ซี นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะพี่เสือกำลังสลับดอกไม้นะฮะไอตัวที่ดอกเตี้ยๆนะฮะดอกสั้นๆที่ออกดอกเหลืองแล้วเนี่ยพี่เสือจะย้ายนะจากด้านหลังมาอยู่ริมนี้ทั้งหมดนะทุกคนนะครับเพราะว่ามันเป็นริมที่อยู่ริมถนนนะครับเห็นไหมฮะเวลาผู้คนสัญจรผ่านไปผ่านมามองที่องค์ปู่นะจะเห็นดอกไม้สีเหลืองนะครับอารามนะฮะอยู่ริมถนนนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ เอฟ ซี แนะนำมาเนาะนะฮะเป็นความคิดที่ เอฟ ซี บอกมาแล้วก็พี่เสือก็ฉุกคิดได้ว่าเออใช่เว้ยนะครับ นะครับมันจะได้สวยเท่ากันหมดนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันมีสูงมีต่ำตะปุ่มตะป่ำถูกไหมฮะนะครับ ตอนนี้เราก็จะย้ายไอ้ตัวสูงๆเนี่ยมาไว้ด้านหลังอย่างเดียวนะครับ <laughs> เหนื่อย <laughs> ขอหัวใจเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม อ่านะฮะขอบคุณทุกๆไลค์นะครับนี่เห็นไหมพอเรียนปุ๊บ มันสวยมันสวยสุดๆ ถือว่าเราได้ออกกำลังกายนะครับผม นะได้ออกกำลังกายแขนขาหน้าท้องนะฮะ <laughs> เหมือนเราเล่นเวทเลยนะ ใกล้แล้วครับผม อีกสิบกว่าต้นนะฮะ ประมาณสักห้าเที่ยวนะฮะสี่ห้าเที่ยวนี่แหละใกล้เสร็จแล้วนะฮะ โอ้ ตื่นเต้น จับเองยังตื่นเต้นเองเลย
สุรินทร์โอ้เสือพามา
ฝากช่องใหม่ฝากช่องน้องใหม่
โอ้น้องใหม่เหรอ
เพิ่งมาช่องน้องใหม่เพิ่งมา
ไม่อยากฝากเลยช่องนั้นน่ะ มีข้าวมะลิมาฝากไหมอ่ะ
ฮะ
มีข้าวมะลิมาฝากไหมอ่ะโอ้โห
มี มีมีข้าวหอมมะลิมาฝาก
คุณวานิชาสวัสดีจ้าแอดเสือมาแล้วเอฟซี เห็นว่าขายข้าวมะลิมา ออเดอร์ถล่มทลายให้กับแม่เกลือยทองสี นี้นะคะ
ขำตัวเองไอ้สิ ขำตัวเองอะไรรู้ไหมลืมไปว่าเรามีรถไอ้ขนปูนขนหินน่ะ ทำเกือบเสร็จแล้วเพิ่งจะนึกออกว่ามีรถโอ้ยขนทีเดียวได้ตั้งสิบกว่าต้นเออไม่เป็นไรมันทำไปแล้วมันใกล้เสร็จแล้ว โอ้ย
วันนี้มันก็ต้องใส่สีเหลืองเออ
ใกล้เสร็จถึงนึกออกนะครับว่ามีรถขนปูนนะฮะ ถือว่าออกกำลังกายแล้วกัน อาจจะออกเยอะหน่อยนะฮะ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่บอกพี่เสือทำอะไรอยู่นะสลับดอกไม้นะครับผมนะไอ้ต้นที่มันยาวๆที่มันสลับตะปุ่มตะป่ำอยู่ฝั่งนี้ย้ายไปอยู่ด้านหลังให้หมดนะฮะ แล้วก็เอาต้นพันธุ์สั้นนี่นะครับที่ออกดอกเหลืองแล้วนี่นะครับที่เห็น นะสวยงามเบ่งบานแบบนี้นะเราจะมาเรียงกันอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะฮะฝั่งที่อยู่ริมถนนนั่นเองนะครับผมจะได้สวยเสมอกันครับ เรียบร้อย สวยงามมาก ขอบพระคุณ นะ เอฟ ซี ที่บอกมาด้วยเนาะนะฮะคือบางครั้งเนี่ยเราก็ นะมัวแต่ดูภาพรวมนะครับ นะแต่เราไม่ได้โฟกัสเนาะนะฮะเพราะว่าเราถือกล้องเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็จะนองเราก็จะนะให้ เอฟ ซี เห็นภาพรวมเป็นหลักนะฮะ เราไม่ได้มองละเอียดแต่ เอฟ ซี นี่ละเอียดมากนะฮะ บอกว่าพี่เสือ นะฮะเอาดอกไม้ไอ้ต้นสูงๆเนี่ยนะครับมาอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ แล้วก็ไอ้ดอกเตี้ยๆเนี่ยที่มันออกดอกแล้วนะที่เป็น ความสูงนะเท่ากันนะมาอยู่ฝั่งเดียวกัน นะก็เลยอ้าวพอจัดออกมาแล้วสวยงามนะตามท้องเรื่องแบบนี้เลยนะฮะสุดยอดจริงๆนะเห็นไหมครับนี่คือ นะครับความ คือมันเป็นความเชื่อความศรัทธานะครับ หลังจากที่ท่านได้มองเห็นนะฮะจนเห็นความสวยงามนะฮะที่โอ้ยทำไมสวยขนาดนี้นะ ขนลุก เอฟ ซี พี่เสือขนลุกอ่ะเห็นไหมคือโอ้โหพูดแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> มันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่า เมื่อเราทำออกมาแล้วนะมันได้ผลลัพธ์ที่ มันสวยงามนะมันมันเห็นผลนะมันประจักษ์นะมันชัดเจนแบบนี้เลยเนาะนะครับ เออนะครับสวยงามจริงๆนะฮะ โอ้ยนะนึกภาพนะครับคนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมานะครับ นะมองมาเนาะนะเห็นองค์ปู่สวยงามเห็นดอกไม้นะครับ เรียงรายกันอยู่นะฮะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ